สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับ ชุดเน้นนะครับวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 นะครับ หลังจากที่ลาวพัฒนาลงไปเป็นเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่หวยออกมานะครับ ก็เป็นชุดเดียวที่ลงไปนะครับ เป็นชุด 12 ตัวนะครับ ชุด 12 ตัว ฝ่ายหนึ่งได้ 8024 อีกฝั่งหนึ่งได้ 9012 นะครับ และก็จะประกบคู่ได้ 12 ชุดนะครับ แต่ว่ายังไม่มีทิศทางนะครับ ยังไม่กำหนดทิศทางว่าจะเดินยังไง จะไปยังไง จะเป็นบนหรือจะเป็นล่าง และลงเลขเด่นไปให้นะครับ 1 สูตรนะครับ เป็นสูตรเก่าที่ยังเดินเข้ามาอยู่นะครับ 468 นะครับ 468 การเดินนะครับ การเดินก็ยังเดินมาตำแหน่งที่ 3 3 3 4 ครั้ง 2 1 2 3 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ตำแหน่งท้ายมา 2 ครั้งร่วมด้วยตำแหน่งที่ 1 แล้วก็มาที่ตำแหน่งที่กลางอีกนะครับ วันเมื่อวานวันพุธที่ผ่านมาก็ตำแหน่งกลางกับตำแหน่งที่ 1 นะครับ 2 กับ 0 นะครับ ออก 0072 นะครับ 36 นะครับ มาเป็นหน่วยบน 2 งวดนะครับ 36 กับ 72 นะครับ กับ 72 วันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้ได้ 468 นะครับ ได้ 468 468 นะครับ 468 468 มันเคยได้มา 2 ครั้งนะครับ 3 อ้าวเคยได้มาอยู่ 468 นะครับเอามันได้ 468 มา 468 ออก 8 นะครับ 468 ออก 4 กับ 8 นะครับ 468 ออก 6 นะครับ ออก 6 แล้วก็ 468 ออก 6 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ล่าสุดนะครับ วันนี้ก็ได้ 468 อีก มันจะออกอะไรนะครับ มันจะมาอะไร หรือมันจะมา 6 เหมือนกับที่ผ่านมา หรือไม่มา 6 มันจะมาอะไร ถ้ามา 6 ในนี้ผิดแน่นอน ไม่มี 6 สักตัวนะครับ ไม่มี 6 สักตัว แต่ก็จะมีเลขที่เราหน้ามองที่มันชนกันคือ 0 และก็2นะครับ อาจจะเป็นเลขเด่นก็ได้ในชุดนี้นะครับ คือ 0 กับ 2 นะครับ ถ้า 0 กับ 2 มานะครับ ถ้าไม่มาในชุดเดียวกันก็จับใส่ที่ 4ไม่เอาแล้วครับเพราะว่า0กับ2ถ้ามันจับเข้ามันอยู่ในชุดนี้มีแล้วก็จะเป็น6กับ8นะครับ0กับ2นะครับเอา8ก็มีอยู่นี้นะครับก็จะเป็น2 6นั่นแหละครับ0 6 2 6ที่จะเพิ่มเข้ามา ถ้า0กับ2มันมาเป็นเลขเด่นไม่ชนในสูตรนี้จับคู่ไม่เข้านะครับก็จะเป็น6ตัวเดียว0 6 2 6นะครับเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้นะมันมี12แล้วก็จะมี06เพิ่มเข้ามาอีก06 26เพราะเป็นเลขเด่นอยู่นี้นะครับชนกันเอา จะเพิ่มใส่ไปหน่อยนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น0 6 2 6เพิ่มเข้ามา12เป็น14นะครับเป็น14นะครับ แล้วก็จะไปดู นอกจากนี้แล้วนะครับเอาก็จะมาจับ ชุดอีกชุดหนึ่งนะครับไปดูเลขเด่นเอาเลขเด่นมาให้ดูก่อนนะครับ เลขเด่น10สูตรนะครับเลขเด่น10สูตร ผมทำจนแดงจนมองไม่เห็นแล้วล่ะนะครับก็ สรุปตัวเด่นก็จะมี เด่นที่สุดก็2นะครับ2 8สูตรนะครับ แล้วก็6 7สูตร8อีก7สูตรนะครับก็คือสรุปว่าเด่น2 6 8ตัวรอง4กับ0มาอย่างละ4สูตรนะครับ2 6 8เป็นตัวเด่นนะครับถ้าเอา3ตัวก็2 6 8มันก็มาชนกับเลขเด่นเมื่อกี้นะครับที่6กับ8 6กับ8 6กับ8 0กับ2อยู่นี้ก็มีโอกาสมาในคู่นี้แหละ มีโอกาสมาในคู่นี้นะครับแล้วผมก็ไปดูเนื้อในมันนะครับเนื้อในแต่ละคู่แต่ละคู่ นะครับงวดก่อน เนื้อในมันเป็นยังไงเนื้อในมาก็ อันนี้มี2กับ7ได้7 2 1คู่อันนี้มี2 2นะครับมี2เป็นเลขเด่น มี6เป็นเลขเด่นมี8เป็นเลขเด่นนะครับก็เด่น3ตัวแต่มา2อันนี้2กับ7 0 0ได้2คู่เลยชุดนี้นะครับแล้วก็คู่นี้ ได้มี0กับ0ก็มี2พ่วงด้วยนะครับอันนี้ก็มี0กับ2แต่ว่าจับคู่กันไม่ได้ในชุดสุดท้าย นะครับคือมันจะมีมากกว่า2คู่ มีมากกว่า2คู่ในนี้นะครับ พอจับแบบนั้นนะครับก็เลยมาได้ว่า28นี่มันมี5ชุดเลยทั้งชุดประกบ1 2 3 4 5 6 1กับ2จับมี28 3กับ4มี28 5กับ6มี28 7 8มี28นะครับแล้วก็90มีก็มี28เต็มทุกชุดนะครับถ้า perfect ที่สุดในสูตรนี้ก็คือ28 82นะครับ รองลงมามี4ชุด มี4คู่ก็26กับ24นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น20 02 04 68นะครับ ผมก็เลยจับชุดนี้มาประกบกัน เป็นตัวนี้นะครับ ประกบกันเป็นตัวนี้2 6 8 4 0นะครับเลขเด่นนะ2 6 8แต่เด่นที่สุดก็คือ3ตัวแรกนะครับ จะไปชนกับชุดเลขเด่น 2-3 ตัวก่อนหน้านี้ก็คือ 4 6 8 นะครับคือ 6 กับ 8 ใน2ใน 3 ตัวนี้นะคือ 6 กับ 8 นะครับ ผมก็เลยมีตัวเด่นที่สุดมา 3 ชุดนะครับ 2 6 2 8 2 4 นะครับ แล้วก็ตัวรองมี 6 8 2 0 0 4 ที่เหลือเป็นตัวกันที่เหลือเป็นตัวกันนะครับ อันนี้คืองวดวันศุกร์นี้นะครับงวดวันศุกร์นี้ ก็จะนำไปใส่ประทบกับอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่เคยเอามาให้ดูสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรชุดนี้นะครับถ้ามาชนกันก็เลือกเอา2เอาชนกันไปประกบก็คือ0กับ2วันนี้0กับ2มาชน ในนี้ไม่มี6มี8นะครับที่ชนกับเพื่อนเขาก็มี8ฉะนั้น28เด่นที่สุดนะครับ28เด่นที่สุดรองลงมาคือ20นะครับในชุดนี้นะ ก็จะสรุปให้นะครับ ก็จะสรุปให้เลย นะครับ ชุดสรุปให้ เอานี้ก่อนนะครับก็คือ28นะครับ28มีอะไรอีกที่มันชนอยู่นี้นะครับ28มี2 4 4 2 2 6 2 8ไฮไลท์ไปก่อนนะครับ28 2 4 4 2 2 6มันชนอะไรครับ ก็ชนเลขเด่นนะครับชนเลขเด่นนี้นะครับ4 3ชุดนี้ชนเลขเด่น ถ้าเลขเด่น กรณีอีกกรณีหนึ่ง ถ้า ชุดนี้2ชุด2สูตรนี้มันชนกันไม่เข้ามันประกบกันไม่ได้ มันไปคนละทางมันประกบกันไม่ได้มันมาเป็นเลขเด่นก็คือ0ชน0 2ชน2ก็เอา2นะครับ ไปจับกับอะไรกับเลขเด่นหรือ0ไปกับเลขเด่น มันก็จะได้นี่แหละ26นี่แหละตัวเด่นนะครับ26ในชุดนี้นะครับถ้าปกติเด่นที่สุดของวันนี้ก็คือ2882เด่นสุดนะครับของวันนี้นะครับในตัวเลขบรรดาตัวเลขทุกสูตรที่ทำอยู่นะครับที่เห็นอยู่ ก็เห็น28มากที่สุดนะครับเห็น28มากที่สุด เห็นแล้วจะมาไหมนะครับเห็นแล้วจะเข้าไหมนะครับ เหมือนกับงวดก่อนที่ว่า901ถ้าเห็น901จะได้ตังค์นะครับผมก็เน้นประกบ9กับ1นะครับไม่ประกบ0นะครับก็มาตัวไม่ประกบนะครับวันนี้ก็เลย ตัวเด่น 3 ตัวนี้จะไม่พลาดต้องประกบทุกตัวนะครับต้องประกบทุกตัว ทิศทางนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับตัวเด่นอีกนะครับก็จะมีเอาขีดเส้นใต้ไปให้นะครับก็จะมี2 2 0นะครับ6 8ไม่มีในนี้นะครับ2 6 0นี่มี4 4 0มีแล้วนะครับ4 0 4 0วงไว้นี่แล้วนะครับอ่ะโอเคก็จะถอดมาให้นะครับถอดมา ในใส่เลขเด่นให้นะครับก็จะถอดออกมา เป็นชุดสรุปนะครับ ก็ตัวเด่นที่สุดนะครับก็จะใส่เป็นเดี๋ยวผมดูทิศทางก่อนนะครับว่าจะจับอะไร นะครับ หลัก10นะครับหลัก10สูตรเหมาเหมานะครับมา3งวดติดนะครับหรือมามากกว่านี้นะครับก็ มา4งวดนะครับมา4งวดหลุดไป2มา1 2 3 4มา4แล้วนะครับ ตัวนี้นะ และอีกสูตรหนึ่งวันนี้มันไม่ชนกันนะครับมันไม่ชนกัน ก็ชนอยู่5กับ6นะครับ อันนี้ก็มา1 2แล้วก็3 4 5นะครับแต่ว่าหลุดไม่เยอะหลุด1งวดก็เข้ามาต่อนะครับสูตรนี้นะครับ อันนี้ก็ได้สา5 6 7 8 9 0นะครับ5 6 7 8 9 0มัน6ตัวนะครับ เราจะยึดสูตรไหนจะยึดสูตรนี้นะครับจะยึดสูตรนี้ก็ชนกันที่5กับ6นะครับชนกันที่5กับ6หรือเอา2สูตรเลยว่าเลยนะครับ2 3 4 5 6ไม่มีแต่1นะครับมันก็เป็นหลัก10ได้ทุกตัวนะครับเป็นหลัก10ได้ทุกตัวมันก็ไม่มีทิศทาง นะครับไม่มีทิศทาง ก็เอาตัวเด่นมาว่ากันก่อนนะครับก็จะเป็น82มีกี่ออก72วาง82ไว้นะครับ82นะครับ62 42นะครับ82 62 42ตัวรองนะครับตัวรอง ก็จะมี40 02 68แต่เลข68มันไม่ค่อยออกนะครับมันไม่ออกนานแล้ว68ลาวพัฒนาไม่ออกเลยผมคำนวณได้68บ่อยแต่ว่าไม่ออกเลย ฉะนั้นตัวนี้ผมจะไม่เอาก็แล้วกันนะครับ68ปล่อยให้มันออกลองดูนะครับ ตัวที่ผมไม่เอานั่นแหละสำคัญนะครับก็แต่ผมจะไม่เอานะครับรู้ตัวอยู่ว่าไม่เอา ก็4020 26 68นะครับ ครับก็คงจะมันได้ แล้วกี่ชุดนี่ ถ้าจะเบิ้ล88 66 22ตัวเด่นที่สุด2นะครับถ้าจะเบิ้ลก็จะเอา2มาวางไว้ให้ 2 2แต่มันควรจะเป็น 6688 มากกว่านะครับ 6688 นะครับ เอากัน 66 66 88 44 ไปเลย นะครับโอเคนะครับอันนี้คือ เน้นบนนะครับเน้นบนเน้นบน เน้นบนเลยนะครับ ไม่มีชุดล่างมีเท่านี้แหละนะครับก็เน้นชุดไหน82 62 42 02เน้นที่สุด เน้นที่สุดนะครับเน้นที่สุด เน้นที่สุดนะครับเอาไฮไลท์ที่สุด ก็มี เอาเพื่อจะได้จับเอาพอแล้ววงกลมแค่นี้แหละเอานะครับก็วงกลมไว้ในชุดหลักแล้วอันนี้ก็วงกลมไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับวงกลมไว้แล้ว3ตัวนะครับ แต่ผมก็จะจับนั่นเลยไว้ให้82ตัวเดียวก่อนนะครับทีนี้ เมื่อได้ชุดนี้แล้วนะครับได้ชุดนี้แล้ว ก็จะเป็น หลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยสูตรนี้นะครับหลักร้อยจะใช้สูตรเดิมนะครับหน่วยบนบวก1ก็จะได้3 4 5 6 7นะครับ หลักร้อย หลักร้อยนะครับหลักร้อย ได้3 4 5 6 7นะครับ ก็จะจับประกบเลย3 8 2 4 8 2 5 8 2 6 8 2 7 8 2นะครับ และก็มี ตัวเลขตัวเดิม นะครับตัวเลขตัวเดิม ที่มันมาเมื่อกี้นะครับ3 0 0 0 7 2 0มันมา3ตัวนะครับ0มี3ตัว0มี3ตัว ผมเลยจะเอาตัว3ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ0นะครับ0มันจะหนีออกไหม082นะครับ082 082นะครับ เป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่น อีก3ชุดก็ให้ FC ประกบเองนะครับอีก3ชุดนี้ก็ประกบเองนะครับเอานี้แหละ3 4 5 6 7 0นะครับ3 4 5 6 7 0นะครับประกบใส่กับ 62 42 02 นะครับ นั่นคือเป็นชุดเน้นวันนี้นะครับเป็นชุดเน้นวันนี้ ก็คงจะเน้นประมาณนี้นะครับเน้นประมาณนี้ ตัวที่เน้นที่สุดนะครับเน้นไว้ที่สุด ก็จะมี 42 ชุด 3 ตัวนะครับ 42 6 6 8 2มี 6 ด้วย 4 8 2 ตัวเลขเด่น 3 ตัวนะครับติด 2 ตัว 6 8 2 เอา 2 มาตัวเด่นยืนไว้นะครับ แล้วก็ 0 8 2 อันนี้ติดตัวเด่นตัวเดียวคือ 8 ติดเด่น 2 ตัว ติดเด่นนะครับติดเด่นนะครับก็อาจจะเป็นหรือมันจะมาตัวนี้เลย 8 8 8 2 นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน ก็เบิ้ลมีไว้จับไว้อยู่ 88เนี่ยนะครับมันกลัวว่า 882 อย่างนี้นะครับ 882 แต่ว่า 88 มันไม่ใช่คู่จับนะล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง8นะครับมาหลักร้อยหนึ่งตัวนะครับ ครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ